ในส่วนของบทบาทของรัฐในการแทรกแซงราคาและการควบคุมราคา เพื่อแจกจ่ายและจัดสรรในทางเศรษฐกิจนะครับ เรามาดูบทบาทอันแรกกันก่อนก็คือ บทบาทในด้านของการส่งเสริมของรัฐ รัฐเนี่ยจะมีบทบาทในด้านของการส่งเสริมก็คือโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เช่น สร้างถนน ผลิตไฟฟ้า ประปา ท่าเรือ สนามบิน และการสื่อสารต่างๆเนี่ยเป็นต้น อันนี้รัฐเขาก็จะจัดทำโครงสร้างพื้นฐานให้เศรษฐกิจเนี่ย มีการดำเนินธุรกิจได้อย่างสะดวก 2 บทบาทด้านการจัดการและการควบคุมเนี่ย รัฐเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซงควบคุมการผลิตได้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการ เข้าไปควบคุมการผลิต เช่น หน้ากากอนามัยในยุคของโควิด-19 เนี่ย หน้ากากอนามัยเนี่ย ก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยผลิตวันละ 200,000 ชิ้นต่อวัน รัฐเข้าไปควบคุมการผลิต ให้เป็น 1 ล้านชิ้นต่อวัน ให้เพียงพอต่อ ความต้องการของประชาชน อันนี้ก็คือ ในด้านของการจัดการและการควบคุมของรัฐ 2 ก็ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น ในยุคโควิดเนี่ยและหน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นกว่าแต่ก่อนแพ็คหนึ่ง50 ชิ้นก็ตกอยู่ที่ประมาณ50กว่าบาท ยุคโควิดมาก็ประมาณ100กว่าบาท แต่ก็มีบางเจ้าที่ขายเกิน รัฐก็เข้าไปควบคุมตรงนี้ออกราชกิจจานุเบกษาว่า หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์เนี่ยให้เป็นสินค้าควบคุม ป้องกันไม่ให้ผู้ขายสินค้าเนี่ยขายราคา แพงเกินกว่าเหตุ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเกิดสภาวะที่ล้มเหลวของระบบตลาด ก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่ รัฐเนี่ยสามารถเข้าไปจัดการและควบคุมได้ ต่อไปก็คือการเข้าไปแทรกแซงทางด้านราคาของรัฐ การเข้าไปแทรกแซงด้านราคาของรัฐเนี่ยรัฐบาลเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบก็คือ 1. การประกันราคาและการพยุงราคา เช่นยางพาราข้าว รัฐก็จะมีกำหนดราคาอยู่ว่า รับซื้อในราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นการประกันราคาการพยุงราคา ในพืชผลการเกษตรนั้น 2 ก็คือการรับจำนำสินค้า ทางการเกษตรก็เช่นโครงการ รับจำนำข้าว ก็อยู่ที่ตันละประมาณ 15,000 บาท สำหรับข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียว ข้าวเปลือกเจ้าก็จะถูกลงมาลดหลั่นกันไป 3 ก็คือการอุดหนุนด้านปัจจัยในการผลิต เช่นขายน้ำมันขายปุ๋ยในราคาถูกให้แก่เกษตรกร เกษตรกรก็จะมีต้นทุนการผลิตที่น้อยลงแล้วก็สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ กิจการก็สามารถดำเนินต่อไปได้ 4 ก็คือการควบคุมราคา สินค้าอุปโภคบริโภคไม่ให้สูงเกินไป โดยการควบคุมราคาเนี่ยกรมการค้าภายใน ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาจะเป็นผู้ควบคุมราคา ปัจจุบัน หน้ากากอนามัยเนี่ย ก็มีการควบคุมราคาว่าห้ามขายเกิน ชิ้นละ2 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ชิ้นห้ามเกินนี้ ถ้าขายเกินผิดกฎหมายอันนี้ก็จะเป็นการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคได้ ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้ก็คือเรื่องของการกำหนดค่าจ้างอัตราค่าจ้างแรงงานในสังคมไทยและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การกำหนดค่าจ้างหรืออัตราค่าจ้าง ของแรงงานไทยเนี่ย คณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยเขาชื่อนี้เลยนะลูกคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ย จะมีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ก็คือ 1 เสนอความคิดเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายค่าจ้าง เขาก็จะสำรวจค่าจ้าง ของประชาชนเนี่ยว่า มันเพียงพอต่อการดำเนินชีวิตไหม ควรจะเป็นเช่นไรค่าจ้างควรจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็เสนอต่อคณะรัฐมนตรีไป 2 ก็คือเสนอความเห็น ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ข้อแนะนำในภาคเอกชน เกี่ยวกับการกำหนดค่าจ้างและการปรับค่าจ้างประจำปีว่า ปีนี้ควรจะมี การปรับค่าจ้างให้เพิ่มขึ้นไหม ค่าครองชีพสูงขึ้นไหมถ้าค่าครองชีพสูงค่าจ้างก็ควรที่จะปรับ 3 ก็คือกำหนดอัตราค่าจ้างพื้นฐาน ว่าพื้นฐานเนี่ย ประชาชนคนไทยหรือแรงงานไทยเนี่ย ควรมีค่าจ้างอยู่ที่กี่บาท ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ300 บาท แต่แต่ละจังหวัดก็ค่าจ้างไม่เท่ากันนะลูก แต่ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ300 บาท จังหวัดนี้อาจจะส่ง325 จังหวัดนี้370 350 310 กว่าบาท ก็แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพของแต่ละจังหวัด 4 ก็คือการกำหนดค่าจ้าง ขั้นต่ำ ที่ลูกจ้างควรจะได้รับ ปัจจุบันแรงงานไทยก็อยู่ที่ประมาณ300ไม่ต่ำกว่า300ตามความเหมาะสมของสภาพเศรษฐกิจ ปริญญาตรีก็อยู่ที่ 15,000 5 ก็คือเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาระบบการจ้างงาน ก็เสนอความคิดเห็นต่างๆเพื่อให้การจ้างงานเนี่ยมันมี ประสิทธิภาพประชาชนสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เสนอไป รัฐมนตรีเห็นชอบก็เซ็นอนุมัติ อันนี้ก็ จบแล้วก็เป็นเนื้อหา ทั้งหมดของหน่วยที่1ในเรื่องระบบเศรษฐกิจในโลกปัจจุบัน ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถ เรียนทวนได้เลยตามระบบออนไลน์ ส่วนถ้าทวนแล้วมันไม่เข้าใจในประเด็นไหนก็สามารถ สอบถามส่วนตัวได้ทาง LINE เพราะ ทุกห้องมี LINE ครูอยู่แล้ว ก็สอบถามได้ครับ